วัสดีทุกท่านเลยนะครับอยู่ผมคนเดิมเลยครับ BlueDiamond KO ช่วงนี้จะมาเล่นเกม
ทำไมทำไม
<laughs>
ไม่ตัดตัดตรงนี้ออกตัดตรงนี้ออก
ออกเถอะออก
เดี๋ยวจะเป็นไฟน้ำ
ออก
จะมาเล่นเกม Mini World กันอีกแล้วนะครับ
ไปแล้วด้วยเหรอ
แล้วทำไมน้ำเป็นอย่างนี้เนี่ย นี่จะเล่น Mini World บนคอมนะครับ เล่นกับเพื่อนตามปกตินะ อ่า ขอแนะนำตัวแขกรับเชิญหน่อยฮะ
What? What the fuck?
ไปตาย <laughs> อ่า
เข้ามาละ
ขอแนะนำแขกพิเศษคนที่สองนะครับ คุณพิมพ์ครับ คุณพิมพ์
อ่าฮะ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
เรื่องของ สวัสดีค่ะหาแค่ไหนฮะ
ไม่แกก็เดินมาหากันก่อนคนดูเขาจะได้จำว่า
แป๊บนึงฮะเก็บไว้ให้มันเตรียมก่อนฮะ
ขอบคุณฮะ อ่า
Hey, that's pretty good.
ไม้นะฮะ ทำอะไรที่มันมีประโยชน์บ้างฮะ
ว่าเหมือนเราไม่ทำประโยชน์อะ
เผื่อเจอสัตว์เดรัจฉานฮะ
ไม่ไงมันจะได้ เออเขาจะไปเขาจะไปหาแหล่งที่อยู่
อาจจะเจอสัตว์มี สิ่งมีชีวิตที่มันเป็นอันตรายได้ฮะ
ก็ตรงที่เราเกิดแก
ไม่เป็นไรฮะ ไม่ช็อตเหรอฮะ
ยานอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวเราดีขึ้นยังฮะ
ทำไมต้องทำไมต้องหาทำไมต้อง
ล่าสัตว์ตัดชีวิตก่อนฮะ
หา
ผิดศีลข้อหนึ่งก่อนฮะ แต่ว่าไม่ต้องไปผิดศีลในชีวิตจริงนะ ผิดศีลแค่โลกโลกเกมพอ อย่าไปผิดศีลในชีวิตจริง อ่านี่ ผิดศีลข้อหนึ่งปั๊บ
ใช่ชีวิตจริงไม่กล้าฆ่าฉันจังอะ
อืม
พวกแกจะคุณหนูกันไปถึงไหนวะทำไมต้องหา
โอ
หา
้
มันติดปากอ่ะ
โอ้
ก็จะว่ามาสิบสามคนที่เขาพูดอะ ทุกคนเราไปอยู่ตรงไหนกันดีหรือมันจะเป็นตรงที่ว่ากดจุดเกิดไหมจุดเกิดไหมตรงนั้นอะจุดเกิดเราอะ
เออจะได้ไม่ต้องทำที่อยู่ได้จะได้ไม่ต้องทาคาบอีก
แค่เอามาไม่แบบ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 นี้แหละจุดเกิดอะ
เอากดผิดฮะ
กลับไปหา
กด บี อ่า ผมเจอแร่บรอนนะฮะ
ยังรีบไป
อ่า จะทำอะไรฮะ ก็ขุดดิฮะรออะไรฮะ
สถานการณ์นะคะตอนนี้
จะรอทำแมวอะไรฮะ ขุดดิฮะ
เดี๋ยวเก็บ
แร่บอล
มีไม้กันเท่าไหร่แล้ว
ก็เยอะอยู่แหละ
สิบ
เจ็บเหมือนกันสวัสดี
สิบ ร้อยพันหมื่นแสน
แล้วลงค่าไทเกอร์ก่อนเลยไหมฮะ
ตลก ตลกฮะ
ไม่ต้องพูดมา แก ฉันมีคำถาม
อะไรอีกอะ
ฤดูอะไรไม่มีในประเทศไทย
ขุดหินกันฮะ
เออ
อาจเผื่ออาจจะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นฮะ
ฤดูที่ไม่มีในประเทศไทยก็คือ ฤดูที่ ไม่มีอะไรเลย
ไปฆ่าไทเกอร์ดีกว่า ไหนวะ
<laughs> เฮ้ย ใช้ ใช้ ใช้ชื่อ ใช้ชื่อเล่นทำไม
ชื่อเล่นเหรอ
ก็บอกว่ากูชื่อชาชา
เอ
เออ
อ
ไม่แต่เมื่อกี้แทม เมื่อกี้ เออ เออ ใช้ชื่อเล่นกันหมดแล้ว เออ เออ
จะเชื่อ
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอกมั้งแกเนอะดูไม้ช้ำฉ่ำแดงด้วยนะเว้ย
ทำฉับแดงคืออะไรวะ
เห็นแล้วแน่
น้ำแฟนต้าอะไรอย่างเงี้ย
แดงช้ำฉาแดง สรุปช้ำชันช้ำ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 ช่องช้ำชิงอะไรกันแน่
แกมาที่จุดเกิดเลยมา
เฮ้ยแถวนี้หมาก็ชุกชุมอยู่นะ
ผมไม่เอาหมาวะ
ไม่ฉันจะตัดไม้แถวนี้ให้มันได้เยอะๆก่อน
เออฉันก็ไม่เอาหมามัน หมามัน สร้างความสร้างความ มาเดี๋ยวฉันจะหาย่าน
สร้างความเซ็กฉัน
จะหาย่าน อันนี้คือถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องสงสัยนะ
เขาไม่เอาหมา
นี่คือก็คือแบบ เออ มันเป็นเวอร์ชันคอมมันก็มีภาษาอังกฤษเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะ แต่ก็งงนะทำไมไม่ปรับเป็นภาษาไทย โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะหา หาวัสดุในการทำทอสกันนะฮะ
ทุกคนกลับมาที่จุดเกิดเดี๋ยวที่ไปซ้ำ
นะเว้ยไม่เหมือนที่คุยกันไหมนี่นะ
มันเพลงแล้วเนี่ย ไปไหนกันเนี่ย ขุดถ่านนะฮะ แล้วก็ก็จะรวมตัวนะฮะ
ขวานจะหมดแล้วจ้า
มา คลิปห้านาทีแล้วนะฮะ
เจอฝ้ายอ่ะแก
มา ฝ้ายข้าเจอหนึ่ง ข้าเจอหนึ่ง
ต้องห้า
ใช่ต้องการห้า
ครับ
แต่ว่าข้าเจอแค่หนึ่ง มา ปึ๊บ
เขาเขาเจอสอง
ทำเตียงได้ยังเอ่ย
ทำต้องห้าอันอ่ะ
เฮ้ยเจอ เออ เจอเขตนี้ด้วย
ตอนนี้เราก็ทำการสะกดรอยตามกันนะ
อ่า ตัดไม้ก่อนนะฮะ
กลับ
เพื่อจะทำให้ชีวิตดีขึ้นฮะ
ไม่กลับบ้านเลย
<laughs> Yeah, boy.
ตอนนี้ทำให้อะไรดีขึ้นหรอ
ถ้าเกิดคุณไม่ตัดไม้แล้วคุณจะเอาอะไรสร้างบ้านฮะ
แกแกก็ไปตัดต้นไม้ก่อนแล้วก็ทำ
งงฮะ
ว่าตัดไม้ขึ้นไป
กินข้าวก่อนนะฮะ
ทุกคนทำมันมืดแล้วฮะกลับบ้านแล้วทุกคนมันมืดแล้วฮะ
เออทุกคนของมีสิ่งที่จะแนะนำเว้ย
ผมยังไม่เห็นบ้านเลย
I'm fast as fuck, boy. I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy.
ก็เพราะว่าจะได้เป็นเอกลักษณ์ <laughs> เอกลักษณ์ครับผม
เอกลักษณ์ ตอนนี้ก็เก็บเห็ดมีโคมมาก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไป
โทษทีนะตอนนี้ป่วยอยู่ฮะ อยู่ ไอ ซี ยู ฮะ ก็เลยพูดไม่ค่อย ชัด
Oh my god! Wow!
เออก็จริง
แกเขากลับไปที่เอ่อ สมรภูมิรบเลยนะ
ฮะ
ทุกคนกลับถึงกันหรือยังคะตอนนี้
นี่กลับมาถึงจุดเกิดแล้วฮะ อ๋อ ต้องอาศัยบ้านอยู่นะฮะ บับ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  ครับของมัน เก่งปลากลัวแล้วก็หัวเราะทุกทั้งวี่ทั้งวันฮะ
ตรงนี้มันติดต้นไม้อะแกเขาหลีกเลี่ยงมันเลยไปก่อน monster น่าจะเข้าไม่ได้นะเพราะว่าต้นไม้เขาเอ้ยทำมี่เป็นไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มเนี่ยฮะ แหม เพิ่งเริ่มมาแล้วต้องทำฟาร์มแล้วฮะ
ทาง
เผื่อจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นฮะ อ่า ฮะ